เอาละ
หนึ่งสองสาม
ไปดิ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องสมพนนมารีนี่เลยค่ะการกินยา
ว้าวการกินยา กี่สีอะไรบ้างจ๊ะ
เหลืองกับม่วง
โอเคเราจะเริ่มที่สีอะไรก่อนดีคะ สีอะไรอ่ะ
เหลือง
โอเคค่ะสีเหลืองค่ะ เอ๊ะอะไรนี่ โอ้โห
สีม่วงแก้วใหญ่
สีม่วงแก้วใหญ่เฉยๆค่ะ แต่มันเท่ากันเฉยๆมามีแก้วแค่ สองใบ
แม่นี่
แมนเอาใส่น้ำนิดนึงใส่น้ำสีเหลือง อ๋อ เออพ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 อ บัว บัว ต่อไปสี โอ้โห
ม่วง
สีม่วงค่ะ
แม่นี่
สีม่วงสู้สู้ สีม่วงสู้สู้
เอาว่าตบมือให้หน่อย
เอาแล้วป้าสิบเชียว สีม่วงสู้สู้สีม่วงสู้สู้ สีม่วงจะได้กินไหมนะ น้องๆช่วยเชียร์หน่อยค่ะ สีม่วงสู้สู้สีม่วงสู้สู้ตื่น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 
กึบเดียวหมดกึบเดียวหมด
ตื่น น้องๆหลับตานะคะหลับตานะคะทุกคนเดี๋ยวคอยดูนะคะมันจะกลายเป็นแก้วเปล่า หลับตาแล้วค่ะหลับตาแล้วค่ะ หันหลังค่ะเอาหันหลังค่ะอ่ะหันมาอีกที ดูนะคะ จะมีแก้วเปล่าไหมคะ ใช้เวลากี่นาที สู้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  หมดแล้ว สีมือสีมือ ฮัลโหลโอ้โหมันไปไหนอะคะ
มาอยู่ในกระเป๋า
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะอร่อยไหมคะ
ตบมือให้หน่
อร่อย
โอเคค่ะตบมือให้หน่อยค่ะ
อย
เห็นไหมคะการกินยา
ง่าย
ง่ายนิดเดียวเองค่ะ กระดกน้ำค่ะกระดกน้ำจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เพื่อนๆทุกคนกินยากันด้วยนะคะจะได้หายหวัดไวๆนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องโอโซนขอ บายบาย อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์ให้หนูสนด้วยนะคะ
ติดตื้อ